มาละค่ะพระเอกเข็ม สมคิดฮอดคิดถึงมาแล้วเนาะอ้ายเนาะ
เจ้าเขาขาประจำมาอีเมีย
มาฮอดแล้วเนาะมีน้ำอ้อยบ่งอนนี่ เด้อโอ้ยลาอีลาให้จะกินน้ำอ้อยอยู่ว่าคิดฮอดไอ้เข็มไอ้เข็มไปใส่เนาะ
คือวางสั่น
โอ้เพิ่นสิฟ้าเอา
บ่บ่
ฟ้าเอาน้ำอ้อยมาให้น้องกิน
นี่อ๋อบ่แม่นเรามันซุ่มออกมันซุ่มออก บ่ได้ซุ่มเขาได้ซุ่มออก นี่ทางใจมันก็คือยังอยู่ไกลอยู่นี่
พ่อกดอัดหรอบ่
มันปรับได้
อีพอคือ พอจะมาเคลื่อนน่ะนายห้อยงวด
อันนั้นพ่อถ่ายคลิปบ่
เออ
นั่งอยู่ไกล
บ่ฮู้จักแล้วคือเฮ็ดจังซั่นพอจะถ่ายคลิปนะ
แต่ว่านั่งอยู่ไกลๆนะ
มันหอยหัว
เฮ็ดหยัง
ขายหมา หมามันมักเข้าปากคน
เอา
มาตัวไหนพ่อ
มาอยู่ไส
ไม่ได้ก็ฟ้าปาก
เอา
อันนี้พญาอาทิตย์
สิบ่ว่าคือจังได๋ก็เบิ่งเนี่ยพายถุงยามคือหัวเขา
กำลังถ่ายถ่ายเบื้องหลังอันยูทูบเบอร์เขาเป็นยังไงสิ
นี่บ่เบื้องหลังยูทูบเบอร์
มันของเก่าบ้านหมด
บาดอย่าว่าน้ำอ้อยเท่านั้น
ไม่ยังมากหรอก
บาด
ไม่ได้ปากกานี่
นักกีฬา เดินหุ้นตัวนี้
ปากกาก็สูตรนี่ล่ะ มันก็เบ็ด
นักกีฬา
เบ็ดนี่แหละเบ็ดไอ้
เดินจะมาขาใครเหมือน
เอียงเบ็ดไอ้เอียงเขาเอิ้นเบ็ดนั่งก่อนเบ็ด บ่
ได้ยังนอกกองยังนอกลังได้ยังลังยังมากนั่น
โอ้เราอัดน้ำแข็งมาอย่างดี
ไปหู้ ลังหู้
โอ้สมกับผู้ออกกำลังกายเนาะออกกำลังกายมาปุ๊บมากินน้ำหวานก็จะได้มีแฮงมีแฮง
น้ำอ้อยมือสอง
ฮะ
น้ำอ้อยมือสอง
โบกก็ได้เนาะมันไม่ยุติน้ำอ้อยมือสอง
หยอกแล้วเอากินได้แล้วมันก็จบก่อนมูแถว
กินได้แล้ว
อนุญาตแล้วบอก
ฮะ
เพราะท่านบอกว่าเอามาฝากที่ว่าอะไร
สะอ่อน สะอ่อนสุดออกแมวสะอ่อนสุดออกแมวล่าเพิ่นเนาะ
ว่าเดี๋ยวเอาไปเปลี่ยน
สุดช่องสุดออก
บอกอันนี้คือจังหวะเพิ่นเพิ่นท่านบอกว่าเอามาฝากเด้อ จังเปิด
แล้วเรียบร้อย
ไปรีบเอาที่
กินเลย เอาแม่แม่ล่ะกินเลยไปกินเลยวันนั้นว่า กินมา
พระเอกต้นพระเอกอูพระเอกวิทยา
กดอัดไปล่ะ
พระเอกละน้อย พระเอกตาตาพระเอกอาทิตย์พระเอกอังเปา โอ้ จักสิออกบ่ออกดอกบ่ทันได้ฮู้จักอยู่ เลขลาวก็ได้วางพึ่งน้ำเลขลาวหั่นล่ะ
สุดอายเจ้า ก็หลงมัวเมา ทำคนเกิน
โอสวาเลขลาวออกแปดห้าสามเนาะ
อยากแต่น้อง เจ้าบ่แก้มไปลา
อันใดก็พอ เด้จักรไทยเบื้องหลังยูทูบเบอร์ เท่าที่สุดในโลกกันเด้
คนตื่นบนรถทัวร์
เบื้องแล้วถือกล้องนี่เป็นอย่างผม
ขอบคุณครับ เอ้าคอยว่ามันแชร์ไฟแม่ขวดนี่โอ้
มาแล้ว มาแล้วมาแล้วนางเอกไป นางเอกน้องเอ
มาละที
เออนางเอกเอกก็มาแล้วน้องปายก็มาแล้วพวกพวกพวก
เห็นกันแต่โดนเขาก็สิ เอิ้นใส่กันเนาะ
เอาคือว่าสวยลึกๆอยู่ในสะอยู่ในน้ำสางบ่คือสวยลึกๆน้องเอคือว่าสวยลึกๆไปสวยอยู่ในน้ำสางบ่ เอาขึ้นเอา ขึ้น
คิดลึกๆบอกว่า
คิดลึกๆ เจ้าคิดลึกๆเตะหรือว่าจะอยู่ยาวๆ
มาเดี๋ยวเขียนได้เนี่ยมาฝากเป็น
เปิด น้ำอ้อยพี่น้องน้ำอ้อยเย็นๆเซเย็นๆมา ฮะ น้ำอ้อยแล้วก็คิดถึงพี่อ้อย เอามาให้น้ำเนียเอา ฮะพ่อพ่อจะกินลายพ่อจะกินลาย พ่อมากินพ่อกระบาลอยู่ ว่าพระเอกต้นคือกินลายขวดแท้
หากความหัวใจ ปวดร้าว
ฮะ แม่นค่ะขอบคุณพระเอกเข็มเอามาฝากทุกรอบเลยได้พ่อ เพิ่นกลับบ้านรอบใดเพิ่นกลับมาอาคารฮะ เพิ่นมีสวนน้ำอ้อย แม่นมีสวนน้ำอ้อยมีแนวคั่นพร้อมแนวบีบแนวคั่นเพิ่นพร้อมเด้ อืม จ้า เวลา ฮะ อืม ถ้าถ้าขายเป็นขวดเขาขายขวดละจักบาท
สิบบาท
โอ้ยอยู่บ้านขายขวดละยี่สิบ
ไม่อันเนี้ยไซส์เนี้ยสิบบาท
เหรอ
ขวดละยี่สิบจะใหญ่กว่า
ใหญ่กว่านี้ใช่ไหม
ทำขวดปลาแดกอ่ะ
อืม โอ้ยเห็นพระเอกอังเปาแล้วกินเลยน้ำลายแตกน้ำบันนี้
น้ำลายแตกจนพุ่ง
เออกินเป็นตาแซ่บให้เย็นเย็นแต่ว่าน้ำอ้อยกินเย็นเย็นอร่อยเด้แซ่บเด้อืม เอาคือบอกมาให้ โอ้ยแม่ละท่าอยู่ บอบอไอ้ต้น เอามาให้เมียน้อยน้ำแน่ ไอ้ต้นเอามาให้เมียน้อยน้ำแน่ ขอบคุณผู้บ่าวจ้า โอ้ยยันอ้วน บอบอบได้ล้างหน้าจะแย่กลับไป
โอ้ โอ้โอ้ละเด้อเออจอนฟอ
เพลงอีอย่างหนอบัดนี้ซิงเกิลใหม่เตะ ซิงเกิลใหม่เตะ ซิงเกิลใหม่เตะ
พี่ซิกันไหมครับ
ซื้อเพลงมาแล้วอาจารย์ ซื้อเพลง
อีอย่างคือมาเป็นอยู่ในกล่องโพนคืออยู่จังซั่นไปถามหาจอนฟอน <laughs> ไปถามหาว่าจอนฟอนเจ้าใกล้แล้วเตะ
ฮะ
อาจารย์แม็ก
ครับ
เจ้าใกล้แล้วเตะถึงไปถามหาจอนฟอน
ใกล้ยัง
จอนฟอน
ฟอนจอน
บ่
กล่องฟ้อนมันเป็นกล่องฟ้อน กล่องฟอนเอ้ยกล่อง
ามขายังออกไปทั่ว
นิสัย
ขอนอนกองฟอนได้
ว้าว แสดงว่าพอแล้วพอ
พระเจ้าขอมาเนาะ
แสดงว่าพอยายงไปนอนแล้วพอแล้วสิไปนอน กองฟ้อน
วันนี้เราไปนอนเอาเลข
โอ้โห
น้องเอ็มมาหอดตะเมือง
นอนเอาเลข
เจ้าไปไปไหนอยู่ไส
มื้อนี้บ่อืม
บ้านหลังเขาคือมีเสียงเสียงเรื่องเสียง
มาแล้วเด้พี่น้องซื้อบัตรซื้อตั๋วเด้อวันที่สามสิบวันที่ห้านางเอกหลายๆผู้หลายๆคนก็เข้ามาแล้วพระเอกก็เข้ามาใกล้จะใกล้จะเบิดสุขคนแล้วพี่น้อง อันนี้สาเธอเขากลมกูซูกูซูเถอะผู้บ่าวไปใส่ผู้บ่าวสั่นไปใส่ผู้บ่าวสั่นแม่ไอ้วาละไส้แม่ผู้บ่าวคอยไปใส่แล้วไปใส่บ่เอาคือว่าไปเอิ้นอ้ายแน่เราหูเมียบ่แม่นเรานอนบ่ฮะแล้วกินตำบักฮงเธอแม่นบ่แล้วกินตำบักฮงเธอแม่นบ่
เอามานั่งอะไรมันติดไหม
ไอ้เข็มมาแล้วไปประจำตำแหน่งเอ้าแม่ปี
เอามาเปิดมา
จะบ่ได้นอนติคือบ่ว่าหันคือส่งหาว
สายสิมาสามทุ่มปกติมามามา
เออ
เปิดมาเลยครับ
เจ้าหิวนอนติสนุก
อยู่ไหน
คือหาวว่าแม่นหาวบ่โอ้ย
แกงแม่ดีดีอีตองเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเดี๋ยวจะ
แม่คอยกินฮอดเจ้าคอยกินฮอดเจ้าอยู่เด้อ
ไม่ต้อง
มาแล้วอ้ายน้ำอ้อยใส่น้ำใส่บีน้ำตาลบ่นี่มาแล้วจ้าแมวล่ามาแล้วมาแล้วบาดหัวตะมาเพิ่นคือห่าวเด้อหัวตะมามือนี่เพิ่นห่าวเตึกเตึกตึกตึกเนาะมื้อนี้มือตุจีนบ่บาดสาวอมวยสาวอมวยน้องรถเมย์ก็มาแล้วอันมาแม่มาคู่กันกับแม่เด้อ
ครับพี่น้องครับแมวล่ามาแล้วแมวล่ามาแล้ว
มาแล้วจ้าพี่น้อง
เพชรบ้านแพงขอกราบ
บ่าวเอกก็มาแล้วเอาเอาเอา
หลังจากกินข้าวแรกครับเขามีนัดกันอยู่ดีเลยพี่น้องเออมีนัดกันนะครับอยู่ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจครับพี่น้องครับเอารายงานตัวไปรายงานตัวไปพี่น้องแชร์โอ้ย
เอา
อ้าว มาแล้วมาแล้วเขมกมลชัย
มาแล้วพี่น้อง
ตัวไปเที่ยวทะเลมา
ครับ เอาความรักตากอากาศย่างดีห้าดาว
สวัสดีครับพ่อพญา
มามือแรกคือห่าวซะเนาะพระเอกเข็มเอ้าเอาจัดอะไรไอ้อดอดกันไม่โดนแล้วเอ้าเฮ้บ
สวัสดีค่ะปันปันจริยาเพชรปันแพงจ้า สวัสดีค่ะลิซ่า
เอาบ่เอา
พ่อกันอีกแล้วพี่น้องพ่อกันอีกแล้วมาคือเก่าค่ะเจ้าเก่าคนเดิมปิยพรคนยโสค่ะ
สวัสดีครับผมจะมารับคือเก่าครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะน้องสุสายใยเพชรปันแพงค่ะ สวัสดีค่ะน้องเพชรปันแพงรายงานตัวค่ะ
สวัสดีครับลาหน่อยกาฬสินธุ์เพชรบันแพงครับ
เย้
ไม่อยากคือตบมือครับ ลายอยู่ยาวโอเค
<laughs> โอ้ยมุกนี่คือ เออเออ
สวัสดีครับตาตาธนาทิพย์เพชรบันแพงครับ
อุ้ยน่ารักอ่ะคนนี้นะเด็กคนนี้น่ารักที่สุดเลยอ่ะ
อยู่ยาวอยู่ยาวอยู่
สวัสดีค่ะ น้องปายสุภาพวดีเพชรบ้านแพงค่ะ
เห็นแต่ห้างอีกคนนึงครับพี่น้อง
อยู่ยาวอยู่ยาว
นี่สาวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ เอกราชวดีเพชรบ้านแพงจ้า
มาแล้วน้องเอ
สวัสดีครับผมวรชัยเตยเสด็จครับผม
อ้าวมาแล้วครูเบา ครูเบามาแล้วครูเบา
สวัสดีครับต้นวิมลชัยเพชรบันแพงครับ
อุ้ยเสียงเสียงสะอ่อนเสียงเนาะเสียงไงเป็นแต่อันเป็นแต่ไงข้างเนาะ หุ่นหุ่นหุ่น
สวัสดีค่ะรถถังโอ้ย
โอ้ย
มันนางไก่เห็นอย่างบูรถเมล์ก็ได้ สวัสดีค่ะตลกสาวสวยประสวงปวงตีนเปิม อ่า
เอาเน้นเน้นสัญญาเน้น
สวัสดีค่ะน้องรถเมล์ตีนเปิมค่ะ
ว้าว
ลูก
ว้าย
อ๋ออ๋ออ๋อ
อันสุดแดงคือกันไปเห็นติมันนี่
ค่ะเขาเป็นเก๊กนะ
เป็นเก๊กมันนี่เป็นเก๊ก
เก๊กโค
โอ้วันจิตสมาธิพันเลยเลยพากันใจสุดแดง
โอ้ยวัดตุกติง
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องอูเพชรบันแพงครับ
ตอนหน่อย
สวัสดีครับ
เอาโอโอเคนะคะพี่น้องพอกันในรายการแมวล่าค่ะสำหรับคลิปนี้แม่นางตองอู
น้องวีบุญยาเพชรบันแพง ครับพี่น้องสวัสดีครับว่าไงสวัสดีที่สุดท่านบอกคือเรียกพี่น้อง
ขอลาไปแล้วค่ะพอกันไหมจ้าสวัสดีค่ะลำร่ำรวยรวยค่ะมาจกโศกมันมานจ้า
เข็มกระมุ่นชัยเพชรบันแพงครับพี่น้องครับ